พี่ตัดเอาดอก
สวัสดีค่ะ เสาร์นี้เนาะค่ะกับช่องศักดิ์ศรีคนเกษตรเนาะค่ะเนาะ หากับข้าวกันอีกละ ได้อุปกรณ์กันมาแล้วนะคะ พูน เป่าไม้เฮาอยู่ในสวนบักนาวหลังเฮือนคือเก่า
พี่
อุปกรณ์ค่ะ อุปกรณ์ไปแล้ว <coughs> หากับข้าวยามมื้อเช้ากัน อยู่ทางหลังสวนหลังเฮือนเฮานี่ล่ะใกล้ๆเลย
แง่ไข่มดแดง
แหย่ไข่มดแดง ก่อนที่มันสิเป็นเป็นแม่เป่งเป็นแม่มันหนีออกไปซะก่อนนะคะฝ่าไปแย่ฝ่า เอามาเก็บไว้
โอเค
ใกล้ๆ อ้าว มีห้างใดแน่ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน <coughs> ห้างบ่ใหญ่ดอกห้างน้อยๆนี่ล่ะ
เปิดเบิ้งไข่กันซะก่อน
เปิดเบิ่งแอบเบิ่งมันซะก่อน
ไปใกล้ๆ
ดีเด้ดีเด้
โอ้
อุ้ย มีอยู่เด้ออุ้ยหมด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 กัดหมดกัด
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่ค่ะมีอยู่
อ่ะมาเบิ่งทางหิวทางใดมีเนี่ย
เด็กน้ำมันนี้อีก
มีพอได้กินอยู่บ่ มันห่างอยู่บ่นี่ ทางนี้บ่มีหยัง
อันนี้ว่ามีหยังมันอยู่ในสวนห้าวเขาก็ย่างเปิดในนี่ล่ะ
เปิดเบิ่งซะก่อนก่อนเนี่ยโอ้หมดแดง
แป้งก็บ่ได้ท่า อุ้ยอุ้ยมีอยู่ มีอยู่มีอยู่อุ้ย อุ้ยพี่น้อง พี่น้องอุ้ยไอ้อย่าเปิดแห้ง อุ้ยปิดไว้ซะก่อนปิดไว้ซะก่อน หลายแห้งหลายแห้ง เฮ้ย
เอาอุปกรณ์ก่อนบัด
อ่าไปเตรียมอุปกรณ์มา นี่ละห้างน้อยๆนี่สวนเฮานี่ละค่ะ นี่นี่ เห็นบ่คะ นี่นี่ห้างน้อยๆซ้ำนี่ละก็มีอยู่
มื้อนี้สิบ่ใส่ไม้แย่เอ้ยสิบ่ใส่อันมือแย่ ใส่ไม้
อ่ามื้อนี้มีอุปกรณ์แนวแนวนี้เด้อค่ะ เรามีตัวช่วยนะคะ นี่นะคะ นี่เคาะใส่แนวนี้เลย อุ้ยคู คูโขบลงไหม อุ้ยไอ้มีแต่ไข่ใหญ่ๆ เคาะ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 นี่
หืม
เคาะปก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 
ไม้สั่น แน่นอนแห้งไม้สั่นนี่หอดโตไว้ครับ
<laughs> ทางนั้นมีบอ
อู้
อุ้ยไอ้ค่อยๆ อีกอีกอีก ขออีกเทื่อนึงได้อยู่บ่คือจังบ้านเบิดอยู่ นี่ละอุปกรณ์เฮา นี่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 อุปกรณ์เฮาแนวนี้เด้อค่ะเด้อนี่ เฮาเฮ็ดจังซี่
เออเออข้างหลังก็มี
เออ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  นั่นนั่นนั่น
มันแย่ถ้าเป็นอุปกรณ์อันนี้มันจะแย่ยาก
ค่ะ
เพราะว่า ห้างมันเข้าไปค่อนข้างยากแน่น้อยหนึ่ง
ห้างมันน้อย กิ่งอันนี้มันก็หลายนำนะ กี่บักนาวหลาย
อืม
ของอยู่ของกินในสวนเฮา อุ้ยกระเด็นกระดอน
อู้
อู้อู้อ่ะระวังระวัง อุ้ยมีไงอยู่ตัวละ โลนออกอะหลายอยู่ อ่าระวังด้วยค่ะ พันหนาพันหลัง
เนี่ยเนี่ยในพี่น้องเบิ้งนั่นนะ
นี่นี่นี่ถ้าเบิ้งข้างนี้เด้อค่ะเด้อนี่ นี่ ข้างนี้เป็นตะมีอยู่บ่อ่ะนี่
เป็นตาอยู่
เป็นตาอยู่ เคาะเคาะเคาะ คือคือมันเริ่มเป็นแม่นี่แล้วอ่ะ
เป็นนางเป็นนาง
เขาเรียกเป็นนางบ่ ถ้าเบิ่งเด้อ อุ้ย มีแต่ไข่ยังไง
เอาไปถ่ายให้เบิ่งไกลๆนะ นี่ทั้งดุมทั้งดุม
ทั้งลุมทั้งลุมนี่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 หางน้อยๆเด้อค่ะเด้อ
ใกล้ๆ
บ้านบ่ได้อัดข้ออีกนั่นนะมันสิโลละ อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวนั้นบ่ละอ่ะ มดกะกัด
หมดกะกัดอย่ากินเขา
มดกะกัดอย่ากินเขา อุ้ยมีอยู่
มันขับแคบ
มันคับแคบมันก็เอาหยากไงจักหน่อย หมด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  มันก็เป็นห้างที่เราเคยมามาถ่ายรอบที่แล้วนี่ละอยู่อยู่น้ำมันนี่ละ
อัปเดต
อัปเดตอัปเดตค่ะอัปเดต พูนเคาะ
ปกติเขาก็แย่ไข่มดแดงดอกมื้อนี้ฝนมันตก
ปกติเขา ช่วงฝนตกเขาบ่แย่แม่นบ่
เนี่ย
เพราะว่ามันมันสิเกาะแน่น มันสิเกาะแน่นสิจับแน่นแห้ง โอ้ยบักนาว บักนาวก็หน่วยใหญ่ๆ โอ้ยน้ำหลายเทเด้อบักนาวอยู่นี่นี่เบิ่ง ซ้ำนี่พ่อเก็บได้แล้ว อยู่ในสวนเฮา ประหยัดได้อีก ประหยัดได้อีก อุ้ยไอ้มีอยู่ คิดก็คอย
กัดผมหมดเลย
มดกัดพ่อหมดเห็นไหม มาแย่ไข่หมดมดกัดเป็นเรื่องธรรมดา
มันก็กัดเป็นเรื่องธรรมดาของผู้เอา นายเท่พี่น้องเบิ้ง
อ่ะเดี๋ยวสิเทศเด้อ เดี๋ยวเฮาเฮาต้องเทแป้งซะก่อนเนาะ
บ่ เด้อ
อุ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆไข่ใหญ่แฮง นี่นี่นี่อุ้ยได้หลายอยู่เด้อค่ะ อุ้ยข้าวเดียวหนึ่งบ่กี้ห้างห้าง ห้างหน่อยๆ
หน่อยแต่ว่ามันมีแต่ไข่มันหนัก
อ่ะมันมีแต่ไข่งามๆนี่ เดี๋ยวเด้อให้ให้แม่มันออกซะก่อน หลายเติบหลายเติบ
อ่ะพอสักก่อน
กับข้าว
หมดกัดหลาย
หมดกันหลาย
ป้องกันก่อน
อาเชียวจังไหนสีห้องจังสีเลยนะ
เปิดให้เบิ้งเปิดให้พี่น้องเบิ้ง
เปิดให้เบิ้ง ถ้าเบิ้งเด้อพี่น้องเด้อ
รักจริงๆไม่ได้หลอก อยู่ในสวนเฮาอุดมสมบูรณ์แฮง
อุ้ยอายไปหาแนวมาห้อง
โอ้ยหลายแฮง
อุ้ยหลายหลายห้างบ่ใหญ่เด้ออายไปเอาแนวมาห้องซะก่อน นี่ล่ะกับข้าว อาหารชั้นสูง
บ่สูงปานใด
บ่สูงวันไหน หมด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  นี่บ่กี้ห้างเฮาก็ได้กับข้าวล่ะ มื้อนี้สิเฮ็ดหยังหนอก้อยบ่ เจียวเจียวตีใส่ไข่กระแสบเด้อพี่น้องเด้อ
มื้อนี้เฮ็ดหยังกินข้าวกับปลาแดก
กินข้าวกับ <laughs> เอามาเจียวเจียวใส่ไข่นะยำโป๊ะยำโป๊ะ
อืม
แซ่บ มาเด้อมาเด้อ ลบเพิ่นสักก่อน อ้าว
ตัวนี้มัน มันตีบ่ได้ มันต้องเอาลงแนวนะ
อุ้ยคูขบขบคูขบขบไอ้ก็ค่อยเสียได้
ให้มันเหลือไว้ในห้องมันหน่อย
นี่พี่น้องพูดพูดข้าวเดียวหนึ่ง
ข้าวเดียวมันกัดหมดดิ
ข้าว <laughs> ถ้าเบิ่งอันนี้หน่อย
บ่มี
บ่มีบ่มีสั่ง
บ่มีหอดแม่มัน
ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ทางนี้
โอ้
อุ้ยมีอยู่
นี่คือต้น ข้างนี้เราก็มี
มันสีขวมมานั่น
นี่ห้างเราเดินกันเนาะ
อ่า เสียงสุดสาดสุดสาดไม่แม่นหยังได้มดกัด
เบิ้งห้างนี่บ่ นี่บ่
อุ้ยพี่น้อง อุ้ย มีแต่ไข่ใหญ่ๆ อุ้ยอันนั้นแห้งหลาย ห้างห้างนอกไอ้ไอ้นี่ตัวนี้ตัวนี้นี่นี่อยู่ต่ำๆนี่ อะไรอะไร มีอยู่มีอยู่ อุ้ยพี่น้อง
หลายแห่งหลายแห่ง
หลาย นี่แหละความอุดมสมบูรณ์ที่อยู่ในสวนเรา
หลาย
นะคะ
คือกัดแบบหลาย
ถือกัดแบบหลายเพิ่นวะ นี่แหละเฮาก็หากินง่ายๆนี่แหละ
มันแย่ธรรมดาบ่ได้มันต้องใส่ไม้สั้นๆมันอยู่ในหม่องแคบๆ
เออ มีบ่
มึง
ตัวตัวนั้นบ่มี
มึงต้นข้างหลังมึงมีบ่ ปกติมันน่าสิมีเกือบทุกต้นอยู่นะพี่ มันมีห่างอยู่
นี่
ฐานบ่มีเฮาก็สิบ่แย่เปิดเบิ่งก่อน
มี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 
โอ้ยคือโพดแท้
พี่น้องถ้าเบิ่งเด้อเธอ
โพดแท้
ตีเลย ตีเลย อุ้ยคูโคก
ได้ซ้ำพอได้กิน
เอาซ้ำพอได้กินคันเฮาไปเฮ็ดมื้อนี้มันก็มันสิเป็น
ได้อีกอยู่จักหลายมืออยู่
มันสิได้อีกมื้ออื่นมื้อฮื้อพอได้อยู่แม่นบ่
สองสามมือได้อยู่
ไอ้มันมีห้างมีเถาอยู่หม้องนี้ไหม พูนพูนพูน อ้าว
คือเอาไปหลายก็กินบ่เบิด
เดี๋ยวเดี๋ยวเท่เท่เท่ นี่พี่น้อง อุ้ยไข่ไข่จริงๆมันหลายเถอะเด้อนี่นี่มีแต่ไข่ใหญ่ๆพร้อม พูนอุ้ยสวยค่ะ โอ้
ทรมาน
ทรมาน
ไปสักก่อน
อ้าว ปัตนี้ เดี๋ยวให้
เปิดเบิ่งสักก่อน
เปิดเบิ้งซะก่อนเปิดเบิ้งอีกแล้วยังมาสวนลุมเด้อค่ะ ตอนนี้มีบอ
มีอยู่มีคือกัน
มีอยู่ มีอุ้ยมีคือกันพี่น้อง
มีคือกันตัวนี้
หลาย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 ผุนผุนมันเป็นสันเป็นสันเลยไหมมันมืดแท้
หลายหลายเอาเบิ่งต้นนี้เบิ่งบักอัน มันขุดนี่
ต้นมังคุดเด้อ
โอ้ยถูกกัด
ต้นมังคุดอ้อยเจาะอ้อยแจะ
มีบ่
อ่ะเปิดเบิ้งอ่ะ
โอ้ยแป้งก็คือบ่เบิดอะเนาะ
ใบ ใบใบเป็นแต่เปิดไงแฮง โอ้ตัวนี้ มี
อู้
ไอ้อู้ไอเฮ็ดค่อยๆเฮ็ดจังไดล่ะ
อู้ ถ่ายถ่ายให้ผู้ชมมึงเนี่ยนะ
นี่นี่นี่ไออย่าไปบายมันแห้ง
เห็นไหม
เห็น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 
โอ้
แม่มันเกาะอยู่
เนี่ยฮอดแล้วบัดนี้
นี่ห้างใหญ่เป็นตาไดอยู่บ่
มาใหญ่บ่
ห้างนั้น ห้างนั้นใหญ่ก็มู
โอ้หนักเลยล่ะนี่เนี่ย
โอ้โอ้
นี่หนักหนักเลย
บูบูบู
หนักหนัก
ห้างใหญ่ หมดกระกัด อยู่ในสวนนี่ละนี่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 อยู่ในสวนลุม
เนี่ย
นั่น เนี่ยทางผุนเป็นเป็นบักซิดาไฮน่ากกพร้าวอันนี้ก็เป็นร่องสวน ค่ะ
โคกหนองนา
โคกหนองนาเฮา
โคกหนองนาโมเดล
โคกหนองนาโมเดล
เอา
ชึบชึบชึบ นะ
เนี่ยห้องน้อยๆนี่ก่อน
อันนี้ก็เป็นขั้นแดน อุ้ย พี่น้องพี่น้อง อุ้ยไอ้ค่อยๆมันกระเด็นกระดอน ใบใบมันใหญ่ไหมมันมันก็ฟาดต้องเล็งต้องเล็ง
บักมังคุด
บักมังคุดไอ้เบิกไว้นี่นะ มองมองนี้มีอีกสองห้าง กกมังคุดหน่อยๆ
นี่อยู่เดี๋ยวนี้ห้าง
อ่านี่นี่นี่สองนี่เห็นไหมวะ
เฮ้ยโอ้โห
นี่ เพิ่นมาเปิดเบิ่งเพิ่นก็บ่
น้องบ่เห็น
โอ้แปนแต่นี่ว่ามีหยังอุ้ยไอ้ มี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 
โอ้ย ไข่กับงามคือกันกับม่วนถึงเนาะ
โอ้ ไข่ไข่งามไข่ใหญ่คือกัน
เบิ่งห้างใหญ่ๆนี่เบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเบิ่งห้างใหญ่เด้อค่ะ
เอาเนาะ
มีบ่อ่ะ อุ้ยพี่น้อง พี่น้อง อุ้ยดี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 เบิ่งเบิ่งเบิ่งเต็มกระโปรงมัน อุ้ยนี่นี่นี่
มันเหลือมันเหี่ยวหลายหลาย
มัน มันฉุนติล่ะ
คุณ
มันฉุนลังเทื่อเฮายางผ่านซื่อๆมันเหี่ยวใส่เฮาโดยที่เฮาบ่ทันได้ไปถือมันได้พี่น้อง
มันฉุนจนสิห่าง
มันฉุนแห้ง มันฉลาดคือกันเด้อพี่น้อง
มันก็ปล่อยเหี่ยวออกมา
เห็นว่าเธอตัวน้อยๆก็ได้ อ๋อเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งกกบักเขียบอยู่นี่เด้อ
พี่พี่
มีอีกบ่
ห้างใหญ่อยู่ถึง
อุ้ยมีห้างใหญ่อีก นี่เด้อพี่น้องเด้อ
มันปล่อยเหี่ยวออกมาฉุนจนสิหัก
ชุนแห้งชุนแห้ง ห้างไหนอ่ะฝนขึ้นแน่มาเห็น อุ้ยตัวนั้นห้างสูง ได้อยู่บ่
จะเบิ่งกัน
มีอยู่มีอยู่มีอยู่ โอ้ มีคือการ เคาะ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  โอ้ย ตัวตัวนี้ แม่แม่หน่อยมันหลายกว่าตัวอยู่สวนบักนาว สวนบักนาวมีแต่แม่ใหญ่ๆ
ตัวนี้มีหยังอยู่บ่ครับ บอกมีบ่หลาย
มีบ่ มีบ่หลายปล่อยมันไว้ซะก่อน ให้มันออกแม่แพร่ลูกกันไปอีก นี่เด้อสวนสวน ของบ่าวศักดิ์ศรีเพิ่นเด้อค่ะเด้อ พูนกกเผา จับดอก จับดอกจับหน่วย อุ้ยมีแต่ช่อใหญ่ๆเด้อ นั่นล่ะ
หลายนั่นล่ะ
เพิ่นมาถ่ายอยู่นี่ล่ะ ม้วนนี้ กกมะพร้าวสามต้นนี้ ที่ไปเอามาเฮ็ดพันธุ์ มัน มันดกมันหน่วยใหญ่ เฮาเอามาเฮ็ดมันก็สิได้หลายจังซี่นะคะ ว่าทีนี้มันออกเทื่อแรกมันก็สิบ่ทันหลายปานใดเบิ่งช่อมันทั้งเทิงพุ่นช่อดอกไม้
เบิดดุนนำ
มันเบิดดุนอ๋อแสดงว่าอันใหญ่ๆอ้ายตัดออกไปแล้วตินี่
ตัดไปเบิดแล้ว
อุ้ย ช่อใหญ่ทลายใหญ่เพิ่นตัดไปแล้ว โอ้ยตอนช่วงสงกรานต์เมื่อกี้เนาะตัดออกไปขายบักหลาย
ช่วงสงกรานต์ตัดตัดเบิดเลย
บัดนี้มันก็เบิดดุนมัน สอง
ปวดให้
สองหน่วยนั่นก็สิได้แล้วนั่นอยู่ทางหลังเพิ่น
แต่เราไปขายเองเราบ่มีปัญหาเรื่องพ่อค้า
อุ้ย
อู้
อุ้ยไอ้ อุ้ย
บ่ได้บ่ได้
ข้าข้า ข้าบักนัดข้ากกบักนัด นี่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  นี่นี่นี่ได้แล้วพี่น้อง
เก็บซอยกัน
เก็บใส่กันเก็บใส่กัน
ไปยัง
ถุงแป้งถุงแป้ง
เอามานั่ง
เดี๋ยวได้พี่น้องเด้อ อุปกรณ์นะคะ เราทำมาหากินในแบบเรานี่แหละ หากันไปในแบบเรา นี่
ปลูกแบบบ้านๆ
อุ้ยนี่ กก
มังคุด
มังคุด มังคุดงามแห้ง
แบบบ้านๆ
ปลูกแบบบ้านๆอันนี้กกบักเขียบมันมันขวางต้น มะพร้าว ก็เลยต้องตัดต้องสางมันออกแน่ อุ้ย นี่ละสวน สวนของบ่าวศักดิ์ศรีเพิ่น
จอด
เบิ้งข้างหน่อยนี่ มีบ่มีบ่ ข้างเก่าล่ะ
โอ้คุณเด้อคุณเด้อคุณเด้อ
อุ้ยตัวเทิงเสียได้บ่ อุ้ยอยากอวดอันช่อดอกมะพร้าวเด้
เอาเบิ้ง
อุ้ย จับเป็นจีจีอยู่พี่น้อง โอ้ยมืด มีแน่อยู่บ่
หลาย
หลาย อุ้ยมี คือจังมันบ้านแตกดีไหมอ่ะอุ้ยนี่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 ไข่มัน
เด็กไข่มัน นี่
นี่นี่นี่ไข่
ขางนี้เถอะ ใส่ได้อยู่เด้
ใช้ได้ใช้ได้ ไปเบิ่งอีกเบิ่งอีก คือขั้นขั้นถ้ามีปลาเนาะขั้นมันมีปลามีกกใหม่มันก็มีแนวอยู่แนวกินอุดมสมบูรณ์หลายอย่างเนาะ มีหนองน้ำ ให้ได้มด มด ให้หนูให้ปลาได้อยู่ได้กิน
หมดแม่นมันบ่ได้กินไข่มันมันก็ได้ ได้อัน ได้แม่มันเอาไปไว้ใส่ต้มปูต้มปลา
คือทุกอย่างมันก็มีประโยชน์เนาะมันเกื้อกูลกันหมดอ่ะ อุ้ยตัวนี้ก็มี
อู้ย
อุ้ยไอ้
เนี่ย
หลาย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 
อู้ยหมดแดง
อู้ระวังมันควม ระวังมันควมค่ะ
เกือบเต็มกระโปง
เกือบเต็มกระโปง แต่ทั้งลุมนี้แม่แม่มันสีหลายกว่ากว่าไข่เนาะ ตัวอยู่ทั้งเทิงนั้น
ไปแย่ตัวอยู่เทิงปะ
ไข่ ปะ
ไปไปเพื่อได้กิน ปิดจอบแล้วครับพี่น้อง ฝนตกอีกแล้วครับ ตกต่อกันมานี่สามสี่มื้อแล้วครับพี่น้อง กับบ่าวศักดิ์ศรีกับ ว่าสิขอจบคลิปเนาะครับเนาะ มันฝนตกมันถ่ายบ่ได้เมื่อกี้นี่ก็เลยพากันแล่นเข้ามา หลบฝนเนาะครับพี่น้องเนาะไอ้สายฝน นี่ครับผลงานของมื้อนี้
ค่ะ สองสองถาด
สองถาดครับพี่น้อง อยู่ในต้นบักนาว นี่ครับ
อุ้ยสวยอยู่
โอ้ยมีแต่ไข่ใหญ่ด้วยครับพี่น้อง งามเพียง อุ้ย ได้สองถาดพุ่นครับถาดหนึ่ง นี่ครับถาดหนึ่ง น่าได้ประมาณโลกว่าๆอยู่ครับพี่น้อง เอาพี่ฝนลาท่านผู้ชมนะสำนี้ด้วยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ